สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะส้มโอร้านแว่นตานะคะ มากินข้าวกันค่ะทุกคนกินข้าวอีกแล้ววันนี้
ข้าวครับ เจ๊ปึ้งครับ
ส้มตำจ้า ขาดไม่ได้เลย ส้มตำผัก กินส้มตำกับอันกิมจิเนาะเจ้าโอ้สิเข้ากันอยู่ ไก่จ้าไก่ต้มน้ำปลา แล้วก็อันนี้แกงไอ้ต้ม อะไรนะป๊า
ต้ม
ตำลึง
อืม ต้มตำลึงใช่
มาจ้า มากินข้าวน้ำกันค่ะ
คล้ายๆตือฮวนนะเนาะ
อู้ป้างง
เรื่องวันคือ
<laughs> มากินข้าวน้ำกันจ้า ข้าวไรเบอรี่ ส้มตำเนี่ย กิน ได้ทุกมื้อเลย มีเครื่องในตู้เย็นเนาะ มีมะละกอ มีอะไรก็ตำ ว่าจะไม่ตำแล้วแหละ แต่มันก็อยาก อันนี้พอเก็บไว้นานๆแล้วเค็มไหม
มาก
ไม่เค็มหรอ
มันคงที่
ปกติอ่ะ
รสชาติมันคงที่
ไอ้ทิชชู่ไปไหน
กินกับกิมจิอร่อย
อะไร
ไอ้ ไอ้ต้ม
ต้มมาเหรอ
อืม
บางทีมันก็มาตัดรสชาติเนาะ
อืมเข้ากันอ่ะ
มาได้จ้าแซ่บ
เข้ากัน
ป้าตักมา
ผักดองอร่อยกว่า ไม่ได้คนชอบอะ สาวขอบคุณ
ไม่เอาไก่เหรอ เอาให้กิน
ฮะ
ไม่ตัดยาก ใช้ได้อยู่ ใช้ได้
ทำไมมันไม่ใช่ร้านเดียวกันเนี่ย
อืมคนละร้านเลย
ป้าซื้อร้านไหน
เอาเหรอ
ป้าไปเจออีกร้านหนึ่งคิดค้นมาอีกร้าน ร้านเดียวกับไอ้เนี่ยต้มต้มเนี่ย แต่เขาขายแค่เฉพาะน่องอย่างเดียว เขาไม่ได้ขายตัว
เขาไม่ขายทั้งตัว
อืม
เขาทำให้คนที่แบบว่ากินกับข้าว
อืมใช่ใช่
แกงอ่ะ
เรารู้สึกว่าใช้ได้
กินแบบเป็นจานๆอย่างเงี้ยหนูไม่แบบว่า
อืม
ถ้าตลาดเนี่ยมันเหมือนแบบว่าเราซื้อไปกินแบบครอบครัว
อืมตำลึง เยอะมาก
ป้าชอบไปนั่งกิน อันเนี้ยต้มเลือดหมู
อืม
ต้มเลือดหมูต้มตำลึง กินอย่างกระบอกแล้วคือตำมะฮุ่งดอก
อืม
กินอย่างกระบอกแล้วคือกินตำมะฮุ่งเนาะ
แต่กินกับไอ้เนี่ยผักดองอร่อย ต้มเลยนะเข้ากันหมด
ผักดองแม่อร่อยกว่า
อืม เข้ากันมากเลย อร่อยจริงฟองข้าว มันเหมือนต้มจืดเหมือนต้มผักกาดดองเลย
ไหน
อืมใส่เนี่ยมันจืดแล้วก็ใส่นะ
ใส่น้ำ
เข้ากันมาก
คำฟ้า
เดี๋ยวลองเลย หาว่าปลาโผ
ฟ้าพูดแล้วคำ
อันนี้คืออะไร
เส้นจี
ไม่รู้จักอ่ะ
อันนี้จักรจี้
ไม่รู้จัก
เส้นจีอ่ะ
คืออะไร
เส้นจักรจี้
คืออะไร
ปลาก็ไม่รู้ว่ะ
เขาเรียกเหรอ
เขาเรียก
เขาเรียกเส้นจีอ่ะ
เขาพาเรียกป้าไม่รู้จักอะไรหรอกของ
อืม
เขาพาเรียกป้าเขาเรียก
เขาก็บอกเส้นจีเส้นจี
ป้าไม่มีความรู้ใด
อืม อืมอร่อย มีตำลึงด้วย
ๆไม่อยากกินข้าวเลย
กินตำลึงแล้วกระดูกแข็งแรงด้วยฟัง
ฮะ
เสริมสร้างกระดูกแคลเซียม
ใช่เหรอ
จากเอมันสูง
นะ
อร่อย
ไม่อยากกินข้าว อยากกินแต่ ส้มตำ เนาะ ส้มตำนี่กินได้แบบว่า ตลอด ทุกมื้อ จริงๆกินข้าวไม่ถนัดข้างนี้นะ
ฟองมาปลาตักให้ เสริมกระเด็น ถึงไปโดนแม่ตกใจอีก ออก อืม
อร่อยอยู่นะ
อืม
ได้อยู่ ไก่ต้มน้ำปลาบางร้านมันก็ไม่อร่อยทุกคน ต้องเลือกร้านซื้อกิน
เพราะว่าตลาดนัดตอนนี้ไม่ผ่านแล้วนะ สักเจ้า
ก็ เจ้าโน้นได้อยู่พอกินได้ มีหลายเจ้า
อืม
ให้แม่ต้มให้กินปะ
ไม่ต้องต้มอร่อยแม่
พอแล้วค่ะอุ้ยเดี๋ยว เลอะไหมนะ
อะไรอ่ะ
ขนมจีน ตำโดนแขนป้า
งานเข้าดิ
ทำไมงานเข้า
อืม
ไปหาลูกค้าก็แกว่งแขนเยอะ
ให้โดนแขนเขา
ๆปลาร้า
แซ่บ แซ่บอือ ปลากินเองไอ้เจนจี
อืม ป้าชอบจริง
ลองกินผักตำลึงเยอะๆนะ
ๆกินอย่างอื่นไม่ได้หรอป้า
อืม
กินอย่างอื่นไม่ได้หรอ อ๋อให้ลูกกินตำลึงเยอะๆแล้วป้าจะกินหมู
เติมหนูจะได้สูงไง
เอาละ
อืมอย่าป้าเตี้ยคนเดียวพอ
อากาศขมุกขมัวมากเลยเนาะ
อืม
แบบ
อากาศดูเหงาเหงา
เออ จริงจริงๆ ผู้คนก็จะดูแบบ เหมือนมัน slow slow
อืม
ข้าวมันไม่เป็นก้อน อากาศดู slow slow เหงาเหงาป้าปาบอกอากาศดูเหงาเหงา
อากาศมันเย็นมั้ง เนาะ
อืม เหมาะแก่การนอน โหน้ำส้มตำอร่อย แซ่บ แซ่บอยู่คนเดียว กินข้าวก่อนเดี๋ยวแซ่บท้อง อากาศน่านอน ร้านบอกว่าอากาศน่านอน น้ำตำอร่อยจริง แม่ยังไม่ถึงอันนี้ปลาเลยอ่ะ ยังไม่ชิมเลย
เออต้มอ่ะ
อืม
อร่อยนะลอง ลองดู
กินเลือดได้ไหม
กินตำลึงแล้ว จะได้มีกระดูก
ฮะ
ได้แข็งแรง
กินกันตั้งแต่น้อยละ อืม
แม่กินกับกิมจิอร่อย
อืม
ลองดู จริง
อ่ะ ปลาชอบกิน บ้าชอบแอบไปแวะกิน ร้านเนี้ย แต่อร่อยจริง ซุปเนาะหวานๆเนาะ
อยู่น้ำเกลือ ร้านเดียวกับร้านโต๊ะ
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ใช่ร้านนี้ปั๊มไม่ได้ไปสุขุมวิท
อ้าว อ้าวเหรอ
ร้านตรงข้ามเซเว่นน่ะมะเซเว่นใหญ่อ่ะแม่
อ้าวเหรอ แม่นึกว่าป้าไปซื้อตรง
อืม
ใหญ่ไหนปะ
สุขุมวิทอ่ะ
เนี่ยข้างในอะ
เมื่อก่อนป้าจะพาแม่ไปกิน
ที่มันมีโจ๊กเนี่ยมีนี่เด้อ
อ่า เมื่อก่อนแม่ป้าจะพาแม่ไปกินตรงสุขุมวิทอะ
ขนมวิทไม่อร่อย
ร้านเดียว
อร่อยตือควรเฉย
ตือฮวนคืออะไร
อืม
ๆมันเหมือนคล้ายๆต้มผักกาดดองเลย
อืมอืม ใช่อร่อย อร่อยจริง อืม อร่อยเอาผัก
คือมาก็ไอ้นี่เรื่อง
ที่เหลือติดใจ ไม่เอา
ลองดู
กินเฉพาะเขา
อืม
เหมือนบอกข้าวน้อย
ข้าวน้อยป้าไม่กินข้าวป้าไปกินแต่อันนี้ที่ร้านอ่ะ
หมายถึง ไอ้บอกว่าข้าวเยอะเออ
อืม ป้าก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน
เพราะว่ามันรสชาติเดียวกับ เหมือนเขาซื้อจากตรงนู้นมาขายอะ
ไหน
อืม
อืม
อืมแต่น้ำจิ้มคนละอัน
เอาเหรอ
อืม น้ำจิ้มมันคนละรส
ว่าไหม
อืม ไม่ว่า
เถียงกันเรื่องไก่ต้มน้ำปลาจ้ะ <laughs> ไปละค่ะมื้อนี้เอากับข้าวให้เบิ่งจำนี้แล้วจ้ะเนี่ยค่ะ อาหารเรา มาเลยเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนมื้อนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ